มา
ตอนที่เขามาหนูยังไม่ได้มา
นะครับมาแล้วครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อยู่ปะ
ไม่อยู่
เออ
เขาก็ต้องมาที่ไม่มาได้ไงล่ะพี่
ผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่อ้อยว่า
มา
ก็พี่กิติได้
เอายัง
เอาละครับบ้านพรานพรแล้วครับ
ลงได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ป๋ายุทธครับนี่พี่พรโอ้พี่แดงวันนี้สมาชิก
สวัสดีค่ะ
เห็น
พี่ปานะครับ
สมาชิก
สวัสดีค่ะ
ส่งเสียงก็พอครับผม กินข้าวครับวันนี้ โอ้ไข่เจียวใส่ใบหอมนี่ครับ
ปลาทู
แล้วก็ ปลาทู
อันนี้ของโบเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ ผักนะครับ
ค่ะของโปรด
ปลอดสารพิษ
อันนี้ เก็บ แล้วก็ปลูกเองครับสุดยอดมาก และที่ดึงดูดใจสุดคือ
ปลาร้าผัดครับ
ปลาแดก
ปลาแดกผัดนี่ครับ มาครับมาเลยครับโอ้สุดยอดมาก ลงมือเลยครับผม
ครับมาเลยนะคะชิมได้ค่ะ
ตอนรับปีใหม่ครับ <coughs> 28 ธันวาคม ไม่รู้จะลองอะไรดี
เสียงกรอบเสียงมะเขือกรอบอาจารย์ไหม
ไม่รู้จะลองอะไรก่อนเนี่ยเอา
มะเขือตรงนี้
ปลาแดกเลย
ที่เป็นเล็มมาแช่น้ำ
ลองเข้มเข้มก่อนแล้วกัน
ชิมเนี่ย
ปลาทูนี่ครับ
ทูหอมเขาเรียกว่าทูหอม
ยำน้องกุ๊กข้าวนี่นะ
ไม่ใช่หอมไม่ใช่ปลาทูหอมนะ
เนี่ย
ปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็มเค็มไง
ไม่เค็มนะเค็มเค็มครับ
ขาดเธอไม่ได้ไข่ทอด
ไข่ทอดนี่ ขออนุญาตนะครับโอ้โหนี่
ลูกโดดให้อาจารย์
ลูกโดดกับปลาเค็มนะ
บวบ
ถั่วได้3-4 ฝักนะอาจารย์ อาจารย์น้ำผักแล้วนะ ไข่ดาว
โอ้พริกหอมมาก
เบาๆอย่าตะเลิด
ไอ้นั่นน่ะแล้วหนูจะมา กินที่นี่รู้เหรอ
หืม
มากินอะไรทำอะไรทำไก่กินเมื่อไหร่
ก็เอามาให้พรุ่งนี้
นะ
อืม
30
แต่จะนึ่งเอาไว้กินวันถัดไป
30
เดี๋ยวไก่เอามาให้ตอนเย็น เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเขาไม่ได้กินแล้วไงวันศุกร์ตอนเช้าตอนเย็นไม่ได้กินแล้วไง
เย็น
ทีนี้หนูก็จะเอามาให้
อืม อืม
ตอนเย็นเลย
อืม
ไม่พอนี่แจ๋วเลยปลา โอ้คลุกข้าวนะ
เจียว
เยี่ยมเลยอ่ะ
หอมให้อาจารย์
กินไปเลย
นี่เลย
ทางกล้าพูด นะครับชิมยังหมดเลย <coughs> พี่แดงบอกจะตำ
น้ำพริกปลาทู
ปลาทูโอ้โหไม่ไหวแล้ว
ก็เลยเห็นมีผัดน้ำพริกผัดปลาร้าก็เลย เบื่อหรือเปล่า
นี่หอมดี
เห็นไหม
ไม่ได้ฮะ
เห็นไหม
อะไรเก็บไหม
ปลาทู
ไม่รู้
ไม่ใช่ไหม
ที่ล้างตั้งหลายน้ำ
อันนี้
กิน
คงไม่ได้
เหลี่ยมเยอะ
เดี๋ยวนี้
<laughs> มีมุกมีมุก
พี่แดงลบเหลี่ยมแล้ว
พี่ลบแล้วเหลี่ยม
เหมือนพี่พรเนี่ย
หนึ่ง
โดนลบเหลือง
อืม เอาเข้าไป คนเสิร์ฟ
หยอกหยอก
ภาษา
ยังไม่กินเลย วนอยู่เนี้ย
เอาเลย
ครับ
พริกสด
จ๋อ
จะอร่อยไหม
หอมเพราะว่าพริกใหม่
ไม่ได้ดูตรงนั้นมา
เก็บมาแล้ว
อืม มะเขือลูกเท่านี้น่ะ ในสวนเองเนี่ย ยางเอื้อมถึงก็ผักอ่ะ
กระเดาครับ
อืม
กระเดา ปลูกเอง
ปลูกเองธรรมชาติทั้งนั้น ทำไมปกติเธอไม่กินข้าวเหรอ
ฮะ
ที่นี่เขากินได้มั่งไม่ได้มั่งแล้วแต่เมาก็กินไม่ได้ไม่เมาก็กินไม่กินได้
ที่นี่กินได้
ส่วนมากกินเยอะ
ส่วนมากก็เมา
กินไปเถอะ
กินเลยกินให้อิ่ม
โอ้ทับ โอ้เช้าไม่ใช่เช้าหรอก มารู้สึกตอนตีหนึ่งโอ้โหแบบ หิว
เข้ามาก็ไม่กินเช้ามาก็กาแฟป๋องเดียว ทำงานได้เลย
โอ้ปลาได้คลุกข้าวอะไรพี่พร เด็ดเลย
มาไหน
เด็ดเลย
กินเลยตามบาย
อืม ถั่ว <laughs> ไม่จะได้กินไหนได้ อ๋อไม่ใช่
อุ้ย กรอบ
ใช่เลย
ไม่ฉีดยา
ธรรมชาติ
ปลูกกินเอง ตั้งแต่ปีที่โดนที่พี่พรโดนมะเขือที่ว่าอ้วก ตั้งแต่บัดนั้นพี่ไม่เคยซื้อผักตลาด กินเลย
ถูกต้องแล้ว
ไม่ถึงนั่นอาจารย์
มันนั่นมัน คือเราไม่รู้ว่า
ฉีดเช้าเก็บเย็นอะ
สวนไหนมัน
ฉีดเย็นเก็บเช้าอะ
สวยๆตลาดนะ
ใช่ คะน้าอย่างนี้จ้ะ
ตีสามเขาก็เก็บแล้วฉีดตอนเย็นเขาตีสามตีสี่เขาก็เก็บแล้วมะเขือ
คะน้านี่กลิ่นออกเลยนะ
ยังไม่ได้เหยเลยนะ
ฉีดเท้าเก็บเย็นเอ้ยฉีดเย็นเก็บเท้า
กลิ่นบึกเลย
อืม
บึกเลย
อันดับหนึ่งอะอันดับหนึ่งอะคะน้าตกค้างอะ
ก็
โอ้โหไอ้ปลาเอ้ยพี่
อืม
เนี่ยเจอคะน้าเนี่ย พี่ถึงไม่ซื้อ
ให้มันเงาเงาเงา
บึกเลย จะตกกลางคืนก็เรียบร้อย เนี่ย เจอนี่ เรือมาให้ดัง
ใช่
กวางตุ้ง
อืม
เพิ่งนึกขึ้นได้เห็นไหม กวางตุ้งอ่ะพี่ เองก็ไม่ไปเอา
พรุ่งนี้ เนี่ยผัดคะน้าหมูกรอบ
อืม
เมื่อวานผัดบวบ2 ลูก ผัดใส่ไข่ลูกนึงกับหมูหน่อยนึง กินบวบหมดเหลือหมู เมื่อเช้าไปเก็บคะน้ามาใส่
ไม่ใส่อีก อืม
เป็นผัดคะน้า
ประหยัดไป
ไปเด็ดคะน้ามาใส่ 4-5 ต้นเอาเป็นผัดคะน้าไป
นี่ปลานี่เลย
ครับ
โอ้คลุกข้าว
เด็ก
เค็มไหมอะ
แจ๋ว อืม ไม่เยอะมากไม่เยอะมากไม่ ใส่เค็มต้องเกลือแล้ว
ยกเลยยกเลยมายกมายกมาเลยยกมาเลย
ยกขึ้นครัว ยกมาให้บาน
ไปเค็มนะ
อืมไม่เยอะมากบอก
โอ้ยเอาหางนึงก่อน พอ
อ๋อ
กินก่อน
ไม่เยอะมาก
เอาเข้าอ่ะ
นี่
รถไถไม่ดัง
มามามา มันจะชอบ
รถแต่ รถแต่สีขาว
เอ็งเอาข้าวอีกป่ะ ข้าวเอาไหม
ปีใหม่ให้ใช้ได้ทุกคนนะ
สาธุนู่นบ้านใหญ่แต่ ไม่เอาไม่เอานะ
หนูเอาป่ะ ใส่ยาแตน
ไม่ใช่
หอมปลาทูหอมปลาทูเค็ม
นี่คลุกข้าวเลยโอ้โหเด็ดขาด
พรุ่งนี้ก็มาก็พรุ่งนี้มาอีกป่ะ ก็ยังมีพี่แช่ไว้ล่ะพี่แช่ไว้เนี่ย อีกกี่ตัว3-4ตัวไม่ใช่เลยจ้ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ปลาทูเค็ม
พี่แดงทอดกินเลยไม่ห่วงหัวแล้ว มาทอดกินเลย บอกไม่แล้ว มัน ขอให้ล้างกันแหละ
ล้างเลยพี่ล้างนะล้างแช่น้ำไว้ตั้งนาน
บีบมะนาวใส่กินอะไรกินไป
เรารักกัน
กินเถอะ
อืม
เวลาซื้อเยอะมันก็
อืมเอาข้าวอีกเหรอ
อืม
อืมอืมก็อร่อยอ่ะ
นัว
อืมนัวนัวเนี่ย จิ้มข้าวเหนียวอ่ะมันต้องจิ้มข้าวเหนียว
มาครับ
อืม
อิ่มแล้วหนู
อิ่ม
มา
อืม
อืม
โอ้โหถือว่าเปื้อนไส้
อืม ไม่เคยใช่ไหม
<laughs> ถือว่าเปื้อนไส้เลยเนี่ย
อืมกินไปเถอะ
อืม
กิน เพื่ออยู่ อืม ไม่ใช่ เราก็
คนที่ อดข้าวเย็น เขาก็ไม่มีอายุยืนมากกว่าเราหรอก
ใช่
แต่หนูกินกลับไงอาจารย์หนูกินแล้วหนูกินกลับไง อืมหนูอยู่ อืม หนูอยู่ได้ตรงนี้เนี่ย
อืม
อืม
ใช่
กับเราเลี้ยงกระเพาะเลย
ใช่
ไม่ใช่ว่ากินตั้งหน้าตั้งตากินแต่เหล้าอย่างเดียวที่ไหน
ไม่แต่การยิงกลับ อิ่มกลับอิ่มข้าวเหมือนกันแล้ว
อืมใช่
ขึ้นมา ผมรู้ คุณต้อง เล่นเดียวเลยกินข้าวเลยจบ
ถ้าตอนเช้าเต็มที่เลยถ้าแห้งจริงๆ คือข้าวมันกินไม่ได้หนูคือมาม่าหนึ่งห่อ
อืม อืม
มาม่าหมี่น้ำใสอะ
นะ เออ
หอมน้ำเหรอ
เองก็ชอบกินแบบพี่น้ำใส
นี่
มันหอมนะ
ไม่มีนะ
ห่อ
มันหอมไอ้พริกเจียว
มันอร่อยอ่ะ
เกระเทียมเจียว
ใช่
นอนแล้วมึงก็รู้บ้างสิ4 ทุ่มแล้ว
สมชื่อเลย มะเขือ ไป
เห็นมั้ย
เห็นไหม
มะเขือพี่เก็บไว้แล้วพี่ก็ยังไม่ได้กินพี่ก็แช่น้ำไว้เออ
สมชื่อเลย
ตรงนี้
มะเขือเปราะ เพราะ
ว่าไป
แต่สิ่งนี้ โอ้โห
อืม ยาระบายอย่างเดียว
โอ้เมื่อวานเนี้ยต้มผักบุ้ง
อืม
ไปหาเก็บผักบุ้งกำนึง
อืม
แต่ผักบุ้งกำลังแตกแค่นี้แค่นี้นะแค่นี้นะ
อืมอืม
กำมือนึงอยากกินต้มจิ้มพริก
อืม
โอ้โหตอนเช้า
ดีจังเลย
ดีจังเลย
สบายดีนะ
อืม ผมก็อยากเลย
หมอ ต้องบอกเลย
<chuckles> อยากกิน
อันนี้
นานมากเลยไม่ได้กินผักบุ้งต้ม
กับบุ้งนะ
อืม
โอ้ รู้เวลา
สุดยอด
เพราะอะไรว่า ทำงานเต็มที่อ่ะ
อืม
เต็มที่จริงๆโอ้โห
เอาข้าวให้อาจารย์นะ
ช่างกล้าพูด
อาจารย์ทำมันเลยมันหมดเลย
ความอร่อยมันอยู่ตรงที่เราคลุกข้าวเลย โอ้ชิ้นนี้
พูดถึงมันก็ไม่เค็มเท่าไหร่นะ
ผมอยากกินแกงปลาดุก
พี่พรอยากกินใช่ไหม
แต่หน่อไม้นะ
แต่ไม่ถึงปลาดุกตัวใหญ่
ใส่ใบโอ้เฮ้ย
อืม
เขาใส่ใบชะพูปะ แกงปลาดุก
ไซส์3 ตัวโล4 ตัวโลต้อง
อืม
ใช้ไซส์นั้น ปลาดุกอะแกงอะ
อืม ต้องซื้อบ้านอาชัยมันตัวใหญ่
ใส่ขิงหน่อยๆ
ไข่กระชายมาขิงว่าอะไร
เด้อกระชาย
น่ากิน
อ๋อแกงป่านะ
เนี่ย
แกงป่าปลาดุก
สุดยอด
ผมก็ชอบปลาดุกนะ
แต่มะเขืออย่างงี้อิ่มแล้ว
เอาอิ่มแล้วลูก
ผมชอบ
แต่มะเขืออย่างงี้นะมะเขือพวงมั่งอะไรมั่งผสมผสานกันอะ
เออน่ะ ไม่ขาดไม่เกิดพ่วงให้อาจารย์อ่ะ เองไม่ไปเก็บ
นี่ก็คือแล้ว
จะอิ่มแล้ว
รวมของขม
อืม
เราชอบนะเพราะว่า คือ
อืม
กินข้าวไม่กินผักไม่อิ่ม ผมไม่ใช่ว่ามาดัดทำนะผมกินมันตั้งแต่เด็กแล้ว จริงๆผักเลย
เหมือนหนูเลยหนูก็ชอบ
เพราะมันผัก
จะต้มไม่ต้มมันก็แล้วแต่หนูกินได้หมด
คือว่า
กินได้หมด จะฟาดไฟหรือจะลวกหรือจะกินดิบก็เหอะได้หมดหนู
เวลาเขามีก๋วยเตี๋ยวที่กินหัวพาอะไรเนี่ย บรรลัยเลยผม <laughs> ชอบกิน
เนี่ยลองฟาดไฟทีเนี่ย
อืม
อืม
เออ
หัวพาถั่วงอก
อืม
อืม
เนี่ย
จริงกะเพราเหมือนสะเดาเนี่ยฟาดไฟเนี่ย
อืม
เหมือนกันเนี่ยไอ้สะเดาเนี่ย
อืมอืม อืม
ลองฟาดดู
จะหอมใช่ไหม
ใช่ <chuckles> ก็บอกแล้วอะ ถ้าพี่ไม่เชื่อหนู
อืมชอบ ใช่
พี่ไม่ต้องไปแช่เย็นหรอก
เนาะ
จริงๆพี่ไม่ต้องแช่เย็นเลยพี่เอาออกมาเลยพี่ห้อยไว้เลยที่หน้าบ้านพี่อะ
มันจะเปรี้ยวเหรอ
ให้มันเปรี้ยว
อ๋อ
แต่3 วัน 4 วัน 7 วันก็พี่ไม่มันไม่เสียเนี่ยไม่เสีย
นะ
ครึ่งเดือนมันก็ไม่เสีย
อืม
ยิ่งอากาศหน้าหนาวอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงถามอาจารย์นะถามอาจารย์ไม่เสีย
กลัว กลัวว่ามันจะ
อ๋อเขาหมักมาแล้ว
นะ
ไม่เสียหรอก แล้วรสชาติจะดีดีกว่านี้อีกเยอะ
เหรอ ไม่รู้อ่ะมันมีแต่กลัวแต่แท้มีแต่แท้แท้
แหนมเนิมเนี่ยพี่ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องใส่ตู้เย็นหรอกพี่ห้อยไว้เลย
นะ อืม อืมหมดเลยอ่ะอาจารย์อืม
ข้าวอยู่ตรงครึ่งกะละมังนู่น
อืม แล้วกินข้าวกินอย่างนั้นอ่ะดีนะไม่กินมืออ่ะ
มัวแต่คุกอยู่
อืม
คนป้อนป้อนกัน จะ
น้อยนะที่จะกินยอดผักชีกาเป็นเนี่ยจริงๆนะ
อืม
ไม่มีเวลาข้าว
น้อยน้อย
อร่อยนะ
น้อยคนนะที่กินเป็นอ่ะหนูกินตลอด
ผมกินตลอด แล้วก็มาบอก ทุกคนนะว่ากิน
ผัก
เพราะว่า ถ้ากินฝักไม่ได้ กินยอดเนี่ย
อืม
แล้วก็ลองฟาดไปดูดิสัก
ขมๆอะ
ถ้าเรา
ยอดหนึ่ง
กินไม่ได้ต้มร้อนลวกกันไปปุ๊บความขมออกไปครึ่งนึง
อืม
กินเลย เบาหวานนะ
ผมว่ากินดิบอะ
เบาหวานนะ
ใช่
เกลี้ยง
อืม
สะเดานี่โห
อืม
มันหนักกว่าเดิม
เป็นโรคขาดความหวานอีก เพราะกินขมเยอะเกินไป
พี่ไม่ต้องซื้อน้ำตาลปึกไว้หรอก
นอนเวียนหัวน้ำตาลหมด เพราะของขมเต็มร่างกายเลย
อืม
ไม่ใช่น้ำตาลทรายด้วยนะน้ำตาลปึก
อืม อืม
แต่คนที่เป็นเบาหวานนะหมายว่า เขาจะไม่ชอบของพวกนี้ด้วย
อืม
เราต้องบอกว่า หวานเป็นลมขมเป็นยาเลย
แต่แม่หนูกินนะ เนี่ยอย่างเงี้ยแต่แม่เขาลวกน้ำแม่หนูก็กินเขาเป็นเบาหวาน
อืม
จะกินยอดมะลงมะละลูกมะละยอดสะเดาเนี่ยเขากินหมด
บาง
อืม
แต่ยอดฝักอีกาน่ะเขาเผา
ก็พยุง
เขาฟาดไฟเผา
อืม
ที่เนื้อสะเดาเขาไม่ให้กิน สดหรอก
แม่ลวก
มันมี
มีสารอะไรของมันก็ไม่รู้
นะ
ใช่
ให้กินดิบหรือกินลวก
ให
ให้
ให้ทำ
้ลวก
ลวกนะ
สุกอ่ะ
หงน้ำ
นะ
ครับ
มันมีสารแต่เราไม่ได้กินทุกวันไงพี่
เราไป
อืม
มันไม่เป็นไร
กินทุกวัน
อืม เอาข้าวอีกเปล่าเองอ่ะ
อ๋อ อิ่ม
อืม
เราไม่ได้กินวันละเป็นโลอ่ะ
อืมอืม
1 โลนะเพราะว่าให้ลวกก่อน
อืม อืม
คือมันมีสารจำได้สังกะสีอะไรอย่าง
อืม
ชะอมก็เหมือนกัน
ถ้าเกินไปก็ไม่ดี
กินก็ไม่ได้
เนี่ย
กินมากไม่ได้แต่กินพอประมาณอย่างเงี้ยได้
พอประมาณ
อืม
มันมีอะไรของมันก็ไม่รู้ ถ้า
อืม
มีสารอะไรไม่รู้
ราคาอาจารย์
พี่พร
<laughs> โอ้ยนายกินหมดซะก่อนเถอะนั่นก็กินจะไม่หมดแล้ว
ถ้าผมอิ่มเหรอ
ไม่อิ่มก็ไปหาหมอ
อืม
แต่การกินข้าวแบบนี้นะ รู้สึกว่า มัน ได้รสชาติ
ก็บอกเมื่อคืนนี้อยากกินข้าวบงต้มก็หล่นน้ำปลาร้าหน่อยนึงแล้วก็พริกป่นใส่แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ว่านั่นนะไม่ใช่ว่าไล่อาจารย์นะเพียงแต่ว่าพี่อยากให้กินข้าวจะได้กินอร่อย
นี่ถ้าเราไปกินที่นานะ
งานตอนเนี้ยมะ
ของกินของ
<laughs> เองก็ไปแกล้งอาจารย์
แกล้งหาเลย
อ๋อ คนก็เคี้ยวอยู่เนาะ
เดี๋ยว
เออกลืนก็ยังไม่ได้กลืน
แต่อย่างนี้ต้องกินอย่างเงี้ยอร่อยเนี่ย
น่าอร่อยเฮ้
เพราะว่า
อืมกิน
เดี๋ยว
คือ
อร่อย
ถ้าไปอยู่นานแล้วนะ แล้วทำกินอย่างนี้นะ มันจะโคตรเลย
บุง ผักบุ้งสดๆเลย
เราก็เอาอย่างเงี้ยนะเราก็พี่ก็ทำแล้วก็เราก็ใส่ ปิ่นโตไป
ไปอ่ะ
เออเอางี้ดีกว่ามันจะได้นะ
อืม
ครับ
เวลาเก็บก็ง่าย
ใช่พี่คิดว่ามันไม่ต้องเราคือพี่ทำใส่ปิ่นโตแล้วเราก็ไปยกไปแล้วก็หม้อข้าวเราก็ยกหม้อข้าวไปหม้อหนึ่งแล้วเราก็ถ้วยชามไปกิน
มาอร่อย มัน
คือเปลี่ยนบรรยากาศกินกัน
ความ กินเพราะเราเนี่ยมันมีความสุข
อืมใช่ก็กินแต่เพราะเรานี่นะว่า
เรา
เออกิน
กินกับคนที่เราคุยรู้เรื่อง อาหารเราชอบ
ใช่
ความสุขก็เลย
อืม ใช่ถ้ามันมีเกินกว่านี้มันก็จะไม่อร่อยละ ใช่ไหมอาจารย์ อืม
มันไม่ยากชีวิต เลือกอยู่กับใครที่เราอยู่ได้นะพอแล้ว
ใช่ใช่ถูกต้อง อยู่แล้วคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วมีความสุข
กินเพื่อ
ไอ้ปลากลับบ้านเลย
กับสิโอ้ ต้องกลัวแล้วฟาดแปะ
สบาย กลับได้
นึกว่ากลับบ้าน
โอ้แหมวันนั้นเที่ยงคืนเลย
อืม
หนาวกว่านี้
เก่งจะตายไอ้สา
นี่
ที่บ้านไม่รู้เรื่องง่วงอะวันนี้ จริง
มัน
ไม่ต้องจะไปดูน้ำปะเนี่ย
ผม
ไปดิ
นอนเลยปะ
ฮะ
ทุ่งปัญญา
อ๋อ
หนอนบ้านย่านะเอ้ยกลับ
อ๋อ
น้ำมันย่า
ไปดูบ้านย่า
ที่โน่นดับแล้วไม่ใช่เหรอ
ของน้องไม่ดีเลยข้าวโพดปีนี้ไม่ดีเลยไปซ่อมให้มันอยู่เนี่ยไม่ดีเลยพี่แดง
โอ้ หนูไปดูของพี่ดิ
20 ไร่นะปีนี้ไม่ดีเลย
โม
หนูไปดูของพี่เลย
กี่โมง
ไม่ปลื้มเลยอ่ะ
โอ้โห
ปีที่แล้วว่า20 ไร่ฟันว่า 25 เกียน
ไอ้ป้า ไปดูได้เลย
ปีนี้ เอาสัก10 เกียนได้ป่ะ
ไม่รู้ ของพี่กำลังโอ้โห
ไม่ดีเลยปีนี้
มันได้กี่วันแล้วของเอง
แต่หยอดรุ่นหลัง 5 ไร่โหโคตรปึ๊กเลย5 ไร่เนี่ย
กี่ไร่เอ้ยกี่นั่นแล้ว
แต่20 ไร่ไม่ดีเลย
ข้าวโพดเองอะ
ไม่
ได้กี่เดือนแล้ว
วันที่25ได้เดือน
ฟังนะ
25ไหน
พี่พรฟังพี่แดงพูดนะ ข้าวโพดเองข้าวโพดเอง ได้กี่เดือนแล้ว
เอาเงินมาในกระเป๋านะ
เวลานั้น
นู่น
เอาออกมา
<laughs> รู้
เฮ้ยกระเป๋านู่นนะ
ตาดี
กระเป๋านู่นน่ะ
เอาออกมา
<laughs> นั่นเนี่ย ตาดี
ตังใคร
ของพี่
ตังกูนี่เนี่ย
กระเป๋านู่นนั่นน่ะ
เวลานั้นก็ด่าผมเนี่ย
กระเป๋านู่น
ให้ไปลอย
ได้มา 5,000ให้ไปแล้วเนี่ยเหรอ
ร้อยอะไร ใช้ซื้อวันละขวดสองขวด
เก็บกล้องนะ ยกไว้แล้ว
ใช่ครับ
นี่เป็นพยาธิอะไรเป็นพยาธิ
โอ้โอ้
อุ้ย
เนี่ย
ล่วงล่วงล่วง
ตกใจ
ตกใจนึกว่าล่วง